สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านยกกระบัตรนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปัจจุบันเรามีครูประจำการทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน ครูอัตราจ้าง สาม ท่านนะคะ มีนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบสี่ คน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะผลจากการจัดการเรียนการสอนนะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้นักเรียนของเราเนี่ยมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ มีทักษะการสื่อสาร มีวินัย มีจิตอาสา มีทักษะชีวิต แล้วก็มีทักษะอาชีพนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะ ในเรื่องของทักษะอาชีพนะคะ เด็กก็สามารถที่จะประกอบอาชีพ เช่นเข้าไปในห้องครัว สามารถที่จะคิดเมนูอาหาร สร้างสรรค์เมนูใหม่ๆนะคะ ที่เขาไม่ได้เคยเห็นนะคะ เขาก็มีการวางแผนกันในกลุ่ม แล้วก็ช่วยกันคิดว่านะคะ เขาจะทำอะไรนะคะ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในข้างหน้าได้ หรือในกลุ่มของงานช่างนะคะ การใช้การต่อท่อน้ำนะคะ การสร้างโมเดลต่างๆนะคะ หรือในเรื่องของคอมพิวเตอร์ ก็คือการออกแบบดีไซน์ผลิตภัณฑ์นะคะ นำมาใช้จริงๆกับโรงเรียน เช่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เอามาติดผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน เช่นเห็ดข้าวเกรียบอะไรเงี้ย เด็กก็สามารถที่จะคิดนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ที่สวยงามนะคะ แล้วก็นำมาใช้ได้ในโรงเรียนนะคะ ในขณะเดียวกันเด็กที่ทำงานร่วมกันเนี่ยนะก็จะมีจิตอาสานะคะ สามารถที่จะช่วยเหลือกันนะคะ ในขณะเดียวกันเด็กก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ อย่างเช่นรู้จักการปรับเปลี่ยนวิธีการคิดนะคะ ในเวลาที่จำกัด เช่นในเวลาที่เขาอาจจะมีอุปกรณ์ที่ไม่ครบนะคะ มีวัสดุที่ไม่ครบ เด็กก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน นะแก้ปัญหาได้ว่าจากเมนูนี้กลายเป็นเมนูนั้นนะคะหรือจากสิ่งประดิษฐ์นี้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็คือสามารถแก้ปัญหาได้เฉพาะหน้าในส่วนหนึ่งนะจากการที่เด็กเนี่ยนะทำงานร่วมกันแล้วก็คิดร่วมกันนะคะแล้วก็มีความมีวินัยนะคะสามารถที่จะทำงานร่วมกันนะคะหรือว่าอยู่เข้าไปในห้องไหนทำกิจกรรมใดๆเนี่ยก็ปฏิบัติตามข้อตกลงนะคะที่กำหนดร่วมกัน นะคะ อันนี้ก็คือผลที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนนะคะ การบริหารจัดการของเรานะคะคุณครูเนี่ยก็มีความตื่นตัวนะคะแล้วก็คุณครูส่วนใหญ่ของเรามีความมุ่งมั่นขยันนะคะในการทำงานนะคะแล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการการสอนต่างๆนะคะตามแนวคิดใหม่ๆนะคะ เรามีการกระบวนการ ที แอล ซี นะคะในวันจันทร์และวันศุกร์จากคณะคุณครูนะคะเราจะมาร่วมกันนะคะศึกษาเกี่ยวกับปัญหาและร่วมกันแก้ปัญหานะคะก็จะทำให้การดำเนินการของเราเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ การทำงานเป็นเครือข่ายเราจะมีเครือข่ายเช่นนะคะกลุ่มโรงเรียนนะคะ เครือข่ายผู้ปกครองคณะกรรมการศึกษาศึกษาและชุมชนนะคะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของความเสมอภาคทางการศึกษานะคะเด็กของเราทุกคนเราก็จะเน้นเรื่องความเสมอภาคนะเด็กทุกคนจะได้การเรียนได้รับการเรียนรู้นะได้เท่าเทียมกันนะโรงเรียนของเราก็จะมีเด็กนะคะที่ด้อยโอกาสเด็กพิเศษจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งเราก็ให้การดูแลอย่างทั่วถึงเรามีพี่เลี้ยงเด็กพิเศษเรียนร่วมนะคะเราคอยดูแลเด็กที่ด้อยโอกาสโดยมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะที่เราจะดูแลเด็กเป็นอย่างดีมีการช่วยเหลือในเรื่องของทุนการศึกษากับเด็กนักเรียนที่ยากจนและด้อยโอกาสนะคะแล้วก็การที่เราได้รับทุนจากนะกสศเราก็ดำเนินการตามนโยบายนะ
ค่ะสำหรับกระบวนการการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านยกกระบัตรในด้านการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นนะคะ คุณครูแต่ละท่านของโรงเรียนของเราก็ได้จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีบูรณาการ STEAM Design Process เข้าไปในแต่ละวิชาในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ได้จัดทำโดยพัฒนาให้เด็กมีทักษะตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยตาม school concept ของโรงเรียนของเรา ก็คือพัฒนาทักษะการเรียนรู้สู่ความพอเพียง ซึ่งเด็กก็จะเกิดการเรียนรู้ในด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรม และการในการแก้ปัญหา การให้ความร่วมมือการทำงานเป็นทีม หรือว่าด้านการสื่อสารทักทักษะใช้ทักษะภาษา หรือว่าทักษะสารสนเทศ แล้วก็ได้รู้จักตนเองด้วยว่าตัวเองชอบงานอะไรชอบกิจกรรมอะไร และเมื่อทำงานทำงานต่างๆ แล้วเขาก็จะบริหารเวลาของเขาว่า ในการทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการทำงานแต่ละชิ้นอย่างไร ซึ่งก็ต้องเกิดความรับผิดชอบต่อในการตัดสินใจ และในการทำงานแต่ละชิ้นก็จะเกิดความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการทักษะวิทยาศาสตร์ ทักษะสังคม หรือว่าทักษะอาชีพ นักเรียนก็จะเกิดการเรียนรู้ตามทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ